วันนี้เป็นโปรเจกต์วาด coverbrain นะครับ เป็นงานระบายสีน้ำ เราก็มาสกะร่างสเก็ตทำแบบก่อนนะครับ ก็เริ่มจากการร่างนะครับ วาดรูปด้วยเส้นร่าง วันนี้ character ก็จะเป็นตัว monster นะครับ แล้วก็เป็นห้องทดลอง สำหรับ coverbrain เนี่ย ก็ร่างเสร็จเนี่ย เราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ โดยใช้หมึกดำก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นปากกาดำ หรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับ บางคนจะไป draft บนดิจิตอลพวก Illustrator หรือว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ได้อีก ก็มาลงรายละเอียดให้ครบนะครับ ดูวิธีการลากนะครับ ถ้าเส้นมันไม่สวยก็ให้ลากเส้นทับลงไปนะครับ ให้มันเกิดความคมชัดยิ่งขึ้น ส่วนรายละเอียด detail ของการเพิ่มแสงเงาก็มีการเก็บรายละเอียดที่อยู่ในส่วนจุดต่างๆนะครับ รอยพับรอยย่นระหว่างตัว character เรา หรือว่าถ้าจะเป็นการวาดรูปตัวคนก็ดูสัดส่วนหรือดูส่วนต่างๆครับ ให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับ อันนี้เราก็วาดแบบไม่ได้เป๊ะมากครับ ก็คือสเก็ตคร่าวๆไว้ ทีนี้ขั้นตอนการลงสี ก็ให้ลงจากสีอ่อนๆไปนะครับ สีสีน้ำเนี่ยจริงๆมันอิสระในการลงนะครับ แต่เน้นว่าลงสีอ่อน ขณะนี้ผมกำลังมาเพิ่มความเข้มของสี ถ้าข้ามขั้นตอนของการลงสีอ่อนไปเพราะว่ามันต้องลงทั้งภาพ แต่สีน้ำคือถ้าเราอยากให้มันเข้มขึ้น เราก็มาเพิ่มเนื้อสีที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ระบายในส่วนที่มันเป็นแสงเงา อย่างตอนนี้ก็ถ้าดูดีๆซ้ายเนี่ยมันจะบางๆนะครับ แล้วก็ส่วนส่วนไหนที่มันเข้มก็คือมันจะเป็นส่วนที่เน้นของของตัวภาพ ให้เราดูจากรูปภาพนะครับ ดูจากรูปภาพ อย่างตรงที่มันโค้งอย่างเป็นท้องเป็นอะไรเงี้ยเนี่ยฮะเราก็ระบาย นึกถึงว่ามันอาจจะมีความนูนขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นไปนะครับ บางรูปเนี่ยผมก็จะมีบางส่วนที่แบนมั่ง คือมันเป็นสไตล์การวาดนะฮะ ก็แล้วแต่บางทีก็จะวาดภาพเหมือนก็ได้ หรือถ้าไม่ต้องการเหมือนก็วาดคร่าวๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีช่วงของแสงขาวแสงเข้มนะครับ แสงขาวก็จะเป็นช่วงของแสงเงานะครับ เนี่ยดู สุดท้ายเลยถ้าเราลงสีน้ำเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็ดูรายละเอียดของมันแล้วก็ปากกาตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ